แม่บ้านอย่างเรานะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาล้างจานค่ะ วันนี้นะคะ ฝนก็จะมาแนะนำน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจานที่ใช้ดีแล้วก็ราคาดีด้วยค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำยาซักผ้าฝนก็จะใช้เป็นของยี่ห้อวิชค่ะ วันนี้ที่ฝนจะใช้นะคะ
วัน
ก็เป็นน้ำยาซักผ้ากลิ่น Blooming Season ค่ะ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่น Red Rose ค่ะนอกจากนี้นะคะ
นอก
น้ำยาซักผ้าเขาก็ยังมีกลิ่น floral ด้วยค่ะ แล้วก็มีขนาดตั้งแต่ สามร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ห้าร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร เลยจ้าน้ำยาซักผ้าแบรนด์นี้นะคะ
น้ำ
จะเป็นสูตรจากญี่ปุ่นค่ะ ช่วยให้ผ้าสะอาดขาว แล้วก็มีกลิ่นหอมจากดอกไม้ด้วยค่ะส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ
ส่วน
นอกจากจะมีสีแดงกลิ่น Red Rose แล้วนะคะ เขาก็ยังมีสีม่วงเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ด้วยค่ะ เป็นขนาด
เป็น
ห้าร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ กลิ่นหอมละมุนไม่ฉุนค่ะ แล้วก็ทำให้ผ้ารีดง่ายด้วยค่ะใช้ดีไม่ดีก็ดูจากการตุนของฝนนะคะ
ใช้
ตุนกันขนาดนี้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือราคาดีด้วยค่ะ ประหยัดไปได้เยอะเลยจ้าส่วนน้ำยาล้างจานนะคะ
ส่วน
ฝนก็จะใช้เป็นของ Senfu ค่ะ เขาก็จะมีทั้งกลิ่นส้มแล้วก็กลิ่นมะนาวเลยนะคะ มีทั้งแบบขวดแล้วก็แบบเติมค่ะสามารถหาซื้อได้ที่ร้าน
สาม
มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ หรือว่าช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มค่ะ หรือว่ากดที่ตะกร้ามุมล่างซ้ายมือก็ได้จ้า